วินมากินข้าวก่อนแล้วค่อยตักให้หวาตักก่อน กินข้าวก่อน อืม กินข้าวก่อนวิน หวากินข้าวเปล่า มาวินกินข้าว
เดี๋ยวโชว์
อืม มา น้องวินกินข้าวก่อน น้องวิน
ทำไมเราไม่ติดอ่ะ
มาวากินข้าวป่ะ นุ่มไปตักสายใส่ อืมนุ่มไปตักสายใส่ใหม่
ว้าวว้าววิ่งวิ่งวิ่ง
ตักสายใส่กระมังเอ้ยตักสายใส่ เนี่ยโกงกันว้า ว้ายา <laughs> ยาไป เอออาตีให้เอออาตีไปแล้วอาตีไปแล้ว โอ้ย